พุทโธ ธัมโม สังโฆ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอนำท่านผู้ฟังมารับฟังในหัวข้อ ตั้งพระหน้ารถ ถูกวิธี เสริมความเป็นสิริมงคล เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ก่อนที่ท่านผู้ฟังจะไปรับฟังเรื่องราว ขอฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ การวางพระหน้ารถ หรือตั้งพระหน้ารถเพื่อบูชา เสริมความเป็นสิริมงคลที่ถูกต้อง ควรหันหน้าไปทางไหน หันหน้าเข้าหรือหันหน้าออก แบบไหนถูกต้อง ความเชื่ออย่างหนึ่ง ที่อยู่คู่กับชาวพุทธ โดยเฉพาะคนที่ต้องการขับรถ เดินทางไปไหนมาไหน มักกราบไหว้ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนออกเดินทาง บางคนอาจจะยกมือไหว้แม่ย่านาง บางคนอาจจะมีเครื่องรางของขลังพกติดไว้หน้ารถ รวมถึงบางคนนำพระมาตั้งหรือวางที่หน้ารถ เพื่อให้ท่านช่วยคุ้มครองระหว่างเดินทางอย่างปลอดภัย แต่การนำพระตั้งบูชาที่หน้ารถนั้น ก็ยังมีคนสงสัยว่า จริงๆแล้วเราควรตั้งพระให้หันหน้าไปทางไหนกันแน่ ระหว่างหันหน้าไปทางด้านหน้าตัวรถ หรือหันเข้ามาภายในตัวรถ และการนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ เข้ามาบูชาในรถ ควรวางหรือเก็บไว้บริเวณใด หากใครที่เชื่อในหลักฮวงจุ้ย การตั้งพระหน้ารถนั้น ควรตั้งหันหน้าออกไปทางหน้ารถ หรือทางเดียวกับคนขับ ตามความเชื่อคือเพื่อเป็นการเสริมดวง ให้พระได้เห็นในทิศทางเดียวกับเรา เพื่อเป็นการปกป้อง คุ้มครองจากภัยอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ย การตั้งพระหันหน้าเข้ามาในตัวรถ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับคนรอบตัวได้ สำหรับคนที่ไม่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ย การตั้งพระให้หันหน้าเข้ามาในตัวรถ ก็สามารถทำได้ ไม่ใช่เรื่องผิด เพราะบางคนอาจรู้สึกสบายใจ มีสติตื่นตัว เป็นเครื่องเตือนใจขณะขับขี่ เมื่อได้เห็นด้านหน้าขององค์พระ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อที่ว่า การไหว้พระเราควรไหว้ต่อหน้าท่าน จึงเป็นเหตุผลหนึ่งในการหันหน้าองค์พระเข้ามาในตัวรถ ทั้งนี้การตั้งบูชาพระหน้ารถ หรือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ตามความเชื่อนั้น สามารถทำได้ไม่มีเกณฑ์ที่ตายตัว แต่ควรบูชาให้เหมาะสม และที่สำคัญไม่ว่าพระที่เราบูชาจะมีชื่อเสียง หรือมีบารมีแค่ไหน หากเราขับรถด้วยความประมาท อุบัติเหตุก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ดังนั้นควรขับขี่อย่างมีสติ ไม่ประมาท ใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนด ก็สามารถช่วยลดอุบัติเหตุได้ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คนนิยมนำมาบูชานั้น มีดังต่อไปนี้ พระหน้ารถลำดับต้นๆ ที่หลายคนบูชา ด้วยความโดดเด่นในเรื่องของพุทธคุณ ของความแคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ ทั้งจากเรื่องเล่า หรือข่าวรถยนต์ประสบอุบัติเหตุเสียหายทั้งคัน แต่ผู้ขับขี่กลับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ทำให้หลวงปู่ทวดได้รับการกล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่นิยมสำหรับผู้ที่ขับรถ หรือต้องเดินทางบ่อย คาถาบูชาหลวงปู่ทวด ตั้งนะโมสามจบ นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา หลวงพ่อโสธร พระชื่อดังประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา ประดิษฐานอยู่ที่วัดโสธร วรารามวรวิหาร นอกจากชื่อเสียงในเรื่องโชคลาภ ความสมปรารถนาในเรื่องต่างๆ สำหรับผู้ที่มากราบไหว้ขอพรแล้ว เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย ก็เป็นพุทธคุณหนึ่งที่ได้รับการพูดถึงเช่นกัน คาถาบูชาหลวงพ่อโสธร ตั้งนะโมสามจบ กายเยนะ วาจายะ เจตสา วาโสทรัง นามะ อิทธิปติหาริกรัง พุทธรูปัง อหัง วันทามิ สัพพโส ท่องสามจบ ท้าวเวสสุวรรณ สายมูยุคนี้ไม่มีใครไม่รู้จักท้าวเวสสุวรรณหรือปู่เวส หนึ่งในท้าวจาตุโลกบาลทั้งสี่ เจ้าแห่งภูตผีปีศาจ มีความโดดเด่นในเรื่องของการป้องกันภูตผีปีศาจชั่วร้าย วิญญาณ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นที่อาจจะเข้ามาทำอันตรายแก่ตนเอง หรือครอบครัวได้ โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีเด็กเล็ก หรือเด็กแรกเกิด คนในครอบครัวมักจะนำผ้ายันท้าวเวสสุวรรณติดไว้ที่หัวนอน นอกจากเรื่องป้องกันภูตผีปีศาจแล้ว ยังมีเรื่องของโชคลาภ เมตตามหานิยม และความสำเร็จในเรื่องต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่หลายคนให้ความศรัทธา หารูปหล่อ ผ้ายันพกติดตัว หรือไว้ในรถยนต์ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ ตั้งนะโมสามจบ อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณัง สุขัง อรหัง สุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะ ภุสะ พุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ หลวงพ่อคูณ หรือพระเทพวิทยาคม เกจิชื่อดัง อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายต่างๆ โดยมีความเชื่อว่า หากผู้ที่บูชาหลวงพ่อคูณ ประพฤติปฏิบัติตัวดีจะสำเร็จผลทุกครั้งไป ส่วนใหญ่จะนิยมบูชาเป็นเหรียญหรือรูปหล่อ คาถาบูชาหลวงพ่อคูณ ตั้งนะโมสามจบ พุทธัง นพพระไกรเข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพพระไกรเข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพพระไกรเข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ หลวงพ่อโต หรือสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี อดีตเจ้าอาวาส วัดระฆังโฆสิตารามมหาวิหาร พระดังที่คนนิยมนำมาบูชาไว้หน้ารถ เพื่อความแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย และอุบัติเหตุ ช่วยคุ้มครองผู้ขับขี่ คาถาบูชาหลวงพ่อโต ตั้งนะโมสามจบ โอมสีสีพรหมรังสี นามะเตโช มหาสัมมโน มหาปัญโย มหาลาโภ มหายโส สัพพสิทธิภวันตุเม นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี หลวงพ่อสด หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่า หลวงพ่อวัดปากน้ำ วัดชื่อดังในกรุงเทพมหานคร เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนให้ความเคารพนับถือ และศรัทธาเป็นอย่างมาก ซึ่งเคยมีคำกล่าวที่ว่า ใครได้บูชาหลวงพ่อวัดปากน้ำ หรือพระผงจากวัดปากน้ำแล้วแล้วก็ ในน้ำไม่ตาย บนบกไม่ตาย กลางอากาศไม่ตาย ลาภผลไม่ขาดมือ มุ่งหวังสิ่งใดก็ให้อธิษฐาน ทำให้หลายคนเลือกที่จะบูชาไว้ในรถ หรือพกติดตัว คาถาบูชาหลวงพ่อวัดปากน้ำ ตั้งนะโมสามจบ โยทะจันทสโล ธรรมะ กายัสสะ กุสโล วโร คุณาธิโก มหาเถโล สิเรนตัง นะมามิ นะมะการานุภาเวนะ สัทธาโสถี ภวันตุเม แม่ย่านาง เทพเทวดาที่มีความเชื่อว่าเป็นผู้ที่ปกปักรักษาคุ้มครองยานพาหนะต่างๆ เช่น เรือ เครื่องบิน และรถยนต์ ใครที่ศรัทธาหรือรู้สึกว่ารถยนต์ ยานพาหนะที่ตนใช้นั้น ก็อาจนำรูปหล่อจำลองมาตั้งบูชาไว้ในรถ หรือยานพาหนะนั้นได้เช่นกัน คาถาบูชาแม่ย่านาง ตั้งนะโมสามจบ สุทินนัง วัตถุทานัง อาสวะ ขยาวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินนัง วัตถุทานัง อาสวะ ขยาวหังโหตุ ตติยัม สุทินนัง วัตถุทานัง อาสาวะ ขยาวหังโหตุ นอกจากพระแล้วก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ หรือเครื่องรางของขลังที่หลายคนให้ความเคารพนับถือ และนิยมนำมาบูชาไว้ในรถ เช่น ผ้ายันกันภัย ตะกรุด หรือแม้แต่การให้พระมาเจิมอักขระที่รถ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่หลายคนเลือก อย่างไรก็ตาม การนำพระมาตั้งบูชาในรถ แม้ว่าพระท่านจะมีพุทธคุณ หรือชื่อเสียงเป็นที่กล่าวขานขนาดไหน แต่ถ้าเราขับขี่ด้วยความประมาท ใช้ความเร็วเกินกำหนด สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดก็ไม่อาจช่วยให้เราแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุได้เช่นกัน ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาของข้อมูลที่ผู้จัดทำได้นำมาเผยแพร่ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังในวันนี้ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตาม อย่าลืมส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับกัลยาณมิตรของท่าน เพราะการให้ ถือว่าเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่เช่นกันค่ะ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ปราศจากความทุกข์ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ